สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel LoseEz ก็อย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเลยนะครับก็จะมีในส่วนของโค้ด skin ปืนแบบถาวรครับผมแล้วก็โค้ดท่าทางครับแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดกระเป๋ากันด้วยนะครับทั้งหมดสามโค้ดนะครับผมถ้าใครอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผมอ่านะครับกดไลค์กันเลยถ้าน้องๆกดไลค์กันแล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก่อนเราจะไปแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดนึงในคลิปนี้นะครับพี่จะมีการแจกเพชร หนึ่งพันหกสิบ เพชรครับจำนวนสิบรางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจของตัวละครเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครของสเตฟฟี่นะครับตัวนี้เลยนะครับสเตฟฟี่นะครับก็เป็นเซต Creative Chaos นั่นเองนะครับพี่แจกจำนวนสิบแพ็กเกจนะครับผมอ่านะครับก็ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับต่อหนึ่งแพ็กเกจเนาะพี่แจกสิบแพ็กเกจครับก็ได้ได้ทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับได้ทั้งชุดนะครับแล้วก็ตัวละครนั่นเองนะครับแล้วก็พี่มีการแจกส่วนของเป็น skin ปืนครับเป็นส่วนของ skin ปืนเป็นแบบถาวรครับหนึ่งกระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนบอกพี่มาพี่ทำการจะส่งไปให้นะครับได้ทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้เนาะนะครับอ่านะครับคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับไม่ว่าเป็นกระบอกใหม่นะครับหรือว่ากระบอกเก่านะครับได้หมดเลยนะครับบอกพี่มาได้เลยนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็พี่จะมีการจัดส่งของขวัญครับให้น้องๆที่คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยพี่ทำการจะส่งไปให้นะครับผมอ่านะครับได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับไม่ว่าเป็นพวกท่าทางนะครับหรือว่าจะเป็นพวกชุดก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยเนาะนะครับอ่ะโอเคนะครับก็พี่มีกติกานะครับในการรับของรางวัลพวกนี้นะครับทั้งหมดสี่ข้อครับกติกาข้อแรกครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่สองกดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่สามครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ ยู ไอ ดี ของตัวเองเอาไว้นะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับสำหรับกติกาสี่ข้อไม่ยากเลยนะครับผมอ่านะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูโค้ดกันนะครับว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับไอเทมโค้ดในวันนี้นะครับเออนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้พี่จะมีอ่าเป็นโค้ดอ่าเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นโค้ดอ่าที่หาซื้อง่ายมากนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแนะนำกันนะฮะว่าจะไปซื้อได้ที่ไหนนะครับคือซื้อง่ายมากนะครับทุกคนครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะมาบอกกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปอัปเดตโค้ดของเรากันก่อนดีกว่านะครับโค้ดของเราในวันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ skin ปืนครับอย่างแรกเลยนะครับก็เป็นในส่วนของ เอ เค มังกรนั่นเองนะครับกระบอกนี้เลยเนาะเป็น เอ เค The Flaming Dragon นั่นเองนะครับบวก damage สองอัตราการยิงหนึ่งลบ magazine หนึ่งนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับก็ยังเป็น เอ เค ที่ดีที่สุดในเกมนั่นเองนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับผมอ่านะครับก็จะได้เป็นแบบถาวรเลยเนาะนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นโค้ด SCAR ครับ SCAR สีชมพู Cupid Love อันนี้เลยนะครับบวกอัตราการยิงสอง damage หนึ่งแล้วก็ลบระยะเนาะนะครับก็เป็น SCAR ที่ถือได้ว่ายังดีอยู่นะครับเป็นอันดับสองรองมาจาก SCAR ไททันนั่นเองนะครับอันนี้เลยนะครับก็นี่เลยนะครับก็เป็น SCAR Cupid Love นะครับถือว่า ดีนะครับสำหรับกระบอกนี้เนาะนะครับเมื่อก่อนพี่ชอบใช้มากนะครับแล้วก็จะมีส่วนของโค้ดท่าทางครับก็เป็นส่วนของท่าทางนั่งบัลลังก์นั่นเองนะครับอันนี้เลยนะครับเป็นท่าทางนั่งบัลลังก์คาคือแชมป์นะครับเป็นท่านั่งบัลลังก์ของ Free Fire World Cup นะครับแล้วก็จะมีส่วนของเป็นโค้ดอันนี้เลยนะครับนี่นะครับเป็นบ้าพลังสแลมนรกนี่บึ้มนี่ครับนี่จมมอบซะนี่ครับนี่ยัดแค่นะครับแล้วก็กระเป๋าครับผมก็เป็นส่วนของกระเป๋าเพ่หลามอันนี้เลยนะครับนี่นะครับเป็นโค้ดกระเป๋าพี่ลามอันนี้เลยนะครับเป็นกระเป๋าที่ไม่มีขายในเกมนะครับเป็นโค้ดอ่าที่แรงมากๆนะครับสำหรับโค้ดกระเป๋าอันนี้เนาะนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับโค้ดของเราในวันนี้ก็เดี๋ยวพี่จะบอกว่าเทียมโค้ดอยู่ตรงไหนเดี๋ยวตอนนี้พี่ขอพาไปอัปเดตเกมก่อนดีกว่านะครับก็จะเป็นส่วนของเป็นอ่าโจต้านะครับเป็นตัวละครใหม่เข้ามานะครับผมนี่เลยนะครับแล้วก็จะมีส่วนของเป็น เอ็ม พี สี่สิบ Poker เนาะอันนี้พี่ก็ส่งไปให้ดูแล้วก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับเออนะครับแล้วก็โจต้าครับผมอันนี้พี่ก็ส่งไปให้ดูแล้วนะครับก็ย้อนไปดูคลิปเก่าได้นะครับของคลิปของเมื่อวานเนาะสำหรับวันนี้เนาะว่า เกลือหรือเปล่านะครับลองย้อนไปดูนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้พี่ขอพาไปอ่าดูโค้ดที่พี่บอกไว้ก็แล้วกันนะครับเออนะครับก็จะเป็นส่วนของโค้ดจากทางกันเย่นั่นเองนะครับก็อ่า เป็นโค้ดที่ได้จากอ่าการซื้อผลิตภัณฑ์นั่นเองนะครับก็เป็นโฟมล้างหน้าเนาะนะครับสามารถหาซื้อได้ตามเซเว่นอ่าหรือว่าตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปได้เลยนะครับสำหรับอันนี้เนาะนะครับเดี๋ยวเราจะมาเติมโค้ดกันนะครับก็อันนี้ก็เหมือนกับกิจกรรมก่อนๆที่เราเคยเติมไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการเติมโค้ดอ่าสองโค้ดนั่นเองนะครับก็สามารถอ่ารับได้หนึ่งกล่องเนาะนะครับอ่านะครับอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับนะก็ราคาถูกมากนะครับราคาสามารถจับต้องได้เนาะอันนี้นะฮะก็ถ้าเราดวงดีนะครับเราก็อาจจะได้ในส่วนของเป็นชุดกังฟูดากอนเนาะอันนี้เลยนะครับนี่นะครับเป็นชุดที่เนี่ยขึ้นขึ้นอยู่ตรงนี้เนาะนะครับถ้าเราโชคดีเราก็จะได้ตามนี้แหละนะครับเออนะครับแต่นะครับเป็นชุดที่แรงมากนะครับพี่บอกก่อนเนาะสำหรับอันนี้นะครับอ่านะครับคือพูดง่ายว่าเฟี้ยวอ่ะเออนะครับพี่ชอบนะที่พี่อยากได้มานานแล้วพี่ก็เลยไปหาซื้อมานะครับผมอันนี้นะครับเออนะครับก็ราคาถูกมากนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับในเซเว่นนะครับก็ซื้อนะครับ โฟมล้างหน้านะครับสองอันนะครับก็สามารถรับ ได้หนึ่งโค้ดนะครับไม่ไม่เชิงหนึ่งโค้ดหรอกสามารถรับได้หนึ่งกล่องนะครับก็ราคาสี่สิบบาทนั่นเองนะครับก็ถูกมากๆนะครับนะเออนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเติมโค้ดกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวพูดมากเสียเวลานะครับอ่ะเราเติมโค้ดกันเลยดีกว่าเดี๋ยวพี่ก่อวางโค้ดไปก่อนนะครับอันนี้เลยนะครับกดยืนยันไปนะครับนี่นะครับได้มาแล้วนะครับอ่าหนึ่งกล่องนะครับนี่เลยนะครับอ๋อมันไม่ใช่ได้สองโค้ดหนึ่งกล่องดิพี่พูดผิดเนี่ยถ้าอย่างนั้นนะฮะ เออนะครับมันก็อ่าโค้ดละหนึ่งกล่องเนาะนะครับเออนะครับพี่ขอพี่ขอโทษพี่ขอโทษครับทุกคนครับพี่ขอโทษนะครับเออนะครับก็ประมาณนี้นะครับเอากดยืนยันไปนะครับได้มีกล่องแล้วนะครับ นี่เลยนะครับเออนะครับโอ้โห คือโค้ดเราเยอะมากนะครับในวันนี้เออเดี๋ยวพี่จะพาไปเติมโค้ดกันเนาะนะครับเออคือถามว่าพี่อยากได้ไหมชุดดังคูกังทุยทุยอะไรนะเขาเรียกฟุตทุย ฟุตอีกแล้วอ่ะพี่พูดผิดโอ้ทุกคนก็เป็นชุดกังฟูดากอนนั่นเองนะครับอ่านะครับคือเฟี้ยวอ่ะทุกคนอ่า เดี๋ยวเราจะไปสุ่มชุดกันนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับชุดของกังฟูดากอนนั่นเองครับเป็นชุดที่ rare โคตรๆนะครับพี่บอกก่อนนะ rare มากนะครับสำหรับชุดนี้นะฮะพี่ขอให้ได้ก็แล้วกันนะครับอ่ะแต่ตอนนี้ไดโนเสาร์มันมาอีกแล้วครับทุกคนครับไดโนเสาร์ครับทุกคนอือหือ ปั่นประสาทพี่อีกแล้วครับทุกคน อือหืออีกแล้วครับทุกคนครับกล่อง สำหรับกล่องกระดิ่งเย่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าอ่าจะเป็นรูปร่างยังไงนะครับ ว่าสวยหรือเปล่านะครับเอ้ยสวยนะพี่มองว่าสวยนะฮะเออนี่เลยนะครับอ่านี่ครับก็ชุดกังฟูไดกอนอันนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โห เฮ้ยเฟี้ยวนะครับเฟี้ยวนะครับพี่บอกก่อนเนาะนะครับเอ้ยอยากได้นะครับโอ้ดวงดวงโอ้ขอใช้ดวงได้ไหมโอ้โหขอใช้ดวงก็แล้วกันนะครับนะเออเดี๋ยวเราเปิดกันเลยดีกว่าหนึ่งกล่องแรกครับกดเปิดไปนะครับฮึบไม่ได้ครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อนะครับอ้าวทำไมมันเด้งมาอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับอือหือโอเคนะครับก็ มาดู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 นะครับอ่าเป็นในส่วนของกล่องกล่องหายกล่องหายไปไหนนี่เลยนะครับกดเปิดไปหนึ่งโอ้โห อยากได้นะฮะ อยากได้นะครับอ่ะกล่องสุดท้ายครับ ต้องได้แล้วแหละต้องได้แล้ว ปึ๊บโอ้โห ไม่เป็นไรนะครับถ้าไม่ได้เราก็สามารถไปหาซื้ออ่า เป็นโฟมล้างหน้าของอาร์เดเย่มาเปิดกล่องใหม่ได้นะครับอันนี้เนาะนะครับโอเคนะครับแต่นะครับพี่บอกก่อนเนาะพี่ อ่าเมื่อกี้ทำไมรู้ไหมทำไมพี่สุ่มไม่ได้ เพราะว่าพี่ไปซื้อมาสุ่มจนได้แล้วครับทุกคนครับเออนะครับ คือราคาถูกจนพี่ต้องไปหาซื้อมาครับทุกคนครับนี่เลยนะครับสำหรับชุดกังฟูดากอนเย็ดเคนะครับเฟี้ยวนะครับบอกก่อนเนาะคือเฟี้ยวมากนะครับสำหรับชุดนี้นะครับอ่านะครับที่พี่บอกว่า อยากได้อะคือก็อยากได้มากนะครับอันนี้พี่เลยไปหาซื้อมานะครับพอพี่รู้ว่ามีชุดกังฟูดากอนเท่ๆแบบนี้พี่ก็เลยไปหาซื้อมานะครับคือเอาง่ายคือเฟี้ยวจัดนะครับเฟี้ยวจัดๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราเปิดกันเลยดีกว่านะครับสำหรับชุดกังฟูดากอนครับผมกดเปิดไปเลยนะครับนี่นะครับเอ้ยเดี๋ยวอ่ะผิดชุดผิดชุดนะครับกดเปิดไปนะครับ ปึ้มนะครับนี่นะครับได้มาแล้วสำหรับชุดกังฟูดากอนนั่นเองนะครับเป็นชุดที่เท่โคตรๆนะครับบอกก่อนโอ้ เห็นแล้วคือแบบ ออร่ามันโอ้โหผุดผ่องมากทุกคนครับเออนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะใส่ชุดนี้ไปเล่นให้ดูก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราตัดไปตอนเล่นกันเลยดีกว่านะครับทุกคนครับ โอเคครับไฮไลท์ก็จบกันไปแล้วนะครับก็เป็นการรีวิวชุดมังกรนะครับที่ถือได้ว่าแบบ อาจจะเชยนิดนึงเนาะเพราะว่าพี่ไม่ค่อยได้มีบทบาทอะไรสักเท่าไหร่นะเพราะไม่ได้เดินล่าเอาง่ายๆนะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับก็พี่ได้ยิง ซี จี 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 หนึ่งนะครับแล้วก็ต้นกล้าด้วยนะครับผมทุกคนครับเออนะครับโคตรเฟี้ยวปะล่ะนะครับผมโอเคนะครับก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมนะครับดูคลิปนี้นะครับผมให้จบนั่นเองนะครับก็ ถ้าดูมาถึงตอนนี้ก็ต้องดูจบแล้วสิเออนะครับโอ้โหพี่ก็พูดอะไรแปลกๆนะครับก็โอเคนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับถ้าใครอยากได้ของรางวัลในคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมอ่านะครับก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆอ่าแล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมไปตามกันด้วยนะครับสำหรับกันนี่เยเมนนะครับก็เอาโค้ดนะครับมาเติมแล้วก็มาลุ้นชุดกังฟูดากอนอันนี้ได้เลยนะครับผมที่พี่ใส่อยู่นะครับโค้ดเท่เลยนะครับก็บ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆอ๋อชุดโคตรเท่ อือหือ